จานนี้จะเป็นไข่ลูกสะใภ้นะคะ เนาะกบจะมีสูตรวิธีการทำอยู่ด้านล่างนะคะ วิธีการทำเราก็จะเอาไข่ดาวอะนะมาทอดให้เป็นไข่ดาวกรอบทั้งสองหน้าสองหน้านะ ให้กรอบเลยนะเสร็จแล้วเราก็พักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะเราใช้น้ำมะขามเปียกนะ น้ำตาลปี๊บน้ำปลาเคี่ยวเข้าด้วยกันชิมรสให้ออกสามรสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มนะเสร็จเราก็เอามาราดบนไข่ดาวกรอบของเรา นะโรยหน้าด้วยหอมเจียวแล้วก็พริกแห้งเท่านี้ก็เสร็จแล้ว อร่อยง่ายๆเลยแป๊บเดียว ทีนี้ไข่ดาวกรอบกบจะตัดเป็นชิ้นๆไว้จะได้ทานง่าย นะคะ นี่เห็นไหม ชุ่มน้ำซอสมะขามเลยอ่ะจุยซี่มาก มันจะต้องทานกับหอมเจียวนิดนึงมันถึงจะ ฟิน อืม สุดจริงกระดิ่งแมว มันจะมีความ หอม ใช้คำว่าความหอม ของผิวเปลือกไข่ทอดนะ แล้วมันเคี้ยวมันหยุบๆนุ่มตรงกลาง หอมหอมเจียว นะมีความเปรี้ยวของมะขามเปียกความหวาน อ๋อ เนี่ยฟินมากเลย กินแล้วหยุดไม่ได้ฟินฟิน อร่อยอ่ะ